สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวไทบ้านอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวไทบ้านสิพาเพื่อนๆมาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศภูเขาเนาะค่ะ เฮาสิมาเก็บลูกแบล็คเบอร์รีป่ากันค่ะ มันสุกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ สาวไทบ้านก็บ่เคยเก็บจักเทื่อเนาะค่ะ สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งมาเก็บค่ะ พู้นน่ะค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกแบล็คเบอร์รีป่าเนาะจ้าเพื่อนๆ มันสุกแล้วค่ะ สีดำๆนี่สุกแล้วเนาะจ้า ลูกแดงๆน่ะจะยังบ่สุก เต็มต้นเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ก็เป็นตระกูลผลไม้ที่มีประโยชน์เนาะค่ะ คล้ายๆบักเล็บแมวบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะ หนามนี่ก็พู้นน่ะค่ะ เบิ่งหนามมันเนาะค่ะเนาะ หนามใหญ่ๆเลยเด้ค่ะ ที่เก็บเนี่ยก็ต้องระวังเนาะจ้ะ ถ่ายเพื่อนๆเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่ามันหลายค่ะ มันเต็มต้นเลยค่ะ อืม ต้องค่อยๆเก็บเนาะจ้ะเนาะ เป็นพวง เป็นหมากใหญ่ๆน้อยๆเป็นพวง เป็นพวง เป็นจุ่ม เป็นงามๆอะนะคะ ออนซอน เดี๋ยวจะพาเก็บค่ะ อันนี้บ่ได้อยู่ในสวนเนาะจ้ะ อยู่ข้างทางค่ะ งามคักจ้ะ ลองชิมเบิ่งดู หวานบ่ อืม หวานค่ะ แซ่บๆ คุณนะคะเพื่อนๆ งามคักค่ะ Blackberry นะคะ สาวไทบ้านก็บ่เคยเก็บเลยจ้ะ นี่สิเก็บเป็นเทื่อแรกเลยค่ะ อืม งามคักเนาะค่ะเพื่อน โอ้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 ตายแล้ว จับแรงก็บ่ได้เด้ค่ะเพื่อนๆ หนามมันพู้นน่ะค่ะ คันบ่ว่าใหญ่กว่าหนามเล็บแมวอีกเบิ่งแหน่ล่ะจ้าพู้นน่ะ อืม เราต้องค่อยๆเก็บเนาะจ้ะ ค่อยๆเก็บค่ะ อืม คือพ่อเก็บบักเล็บแมวอยู่นำบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้ลูก Blackberry จ้ะ ออนซ่อนเพื่อนๆเอ้ยจะเป็นสะออนแห้งอยากให้เพื่อนๆมาเก็บนำกันเนาะค่ะลูกอันนี้ก็ได้ คุณนะจ้า โอ้บักเล็บแมวบ้านเฮานี่ล่ะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าหวานกว่าอยู่จ้ะแต่ไอ้สีแดงๆนี่ก็คงสิยังบ่หวานเนาะค่ะเพราะว่ามันยังบ่สุกจ้ะ เห็นเพิ่นว่าเอาไปจิ้มกับเกลือกับหยังจั่งซี้จ้ะก็สิเก็บเอาอยู่ ไปจิ้มเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ถ่ายเพื่อนๆเบิ่งค่ะ มันสุกมันงามคักค่ะ นะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอยู่ข้างทางเนาะค่ะ บ่ได้แม่นอยู่สวนเนาะค่ะ อยู่ข้างทาง อืมสุกคักค่ะ คุณนะจ้าเพื่อนๆ มันซ่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราสิเก็บจ้ะ เก็บเอาอัน ที่มันสุกนี่เนาะค่ะ ต้องคอยระวังเนาะจ้ะมันเป็นหนามคือกันเลยกับเล็บแมวจ้ะ กับหนามบักเล็บแมวนี่คือกันจ้ะ เป็นน้ำหนามแนวนี่ค่ะ โอ้แต่ว่าสุกเต็มเลยค่ะ มันซ่อนมันซ่อนเพื่อนๆจ้ะ จ้าก็หลายคักเนาะค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้หลายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ สวยงามเลยค่ะ หลายแล้วค่ะ มันงามเนาะค่ะเนาะ เต็มต้นเลย มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศภูเขาสวยๆมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้า หลังจากเราเก็บแบล็คเบอร์รี่ได้หลายแล้วจ้าพุ่นน่ะ สวยเลยค่ะ